วิธีการหุงข้าวยังไงให้ไม่สุกนะครับ ของหมู่สี่นะครับ กับข้าวนี่คือสุกนะครับ อันนี้เป็นยำเป็นยำปลากระป๋องเนาะ
ใช่
ผัดกะเพราเนาะอันนั้นเป็นผัดไข่นะอันนี้เป็นผัดมาม่าเนาะเป็นมื้อเย็นที่ล้ำค่านะครับ หากินไม่ได้อ้าวโจอัน
ครับผม
คนหน้าตาไม่ดีมาอยู่ด้วยกันเบื่อ
โอ้โห
<laughs> นะครับ อ้าวดูข้าวนะครับ วันนี้ก็คงจะมีการตดกันรอบดึกนะครับ เนื่องจากข้าวไม่สุกเนาะ
เอ้ย
นะครับ
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงข้าว
เม็ดข้าวเรียงกันเป็นแถวเลยทีเดียวนะครับ
ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงตอนเที่ยงข้าวก็ไม่สุกครับ
นะ เมนูวันนี้ของกลุ่มสี่ก็น่ากินทีเดียวครับ อันนี้เป็นผัดกะเพราเนาะอันนี้เป็นผัดมาม่านะครับ
น้ำแจ่วดีกว่า
ผัดไข่นะครับ อันนี้เป็นปลากระป๋องนะยำปลากระป๋องเนาะ น่ากินทีเดียวครับ แสดงว่ามันก็ต้องกินทั้งข้าวทั้งอาบน้ำทุกอย่างรวมใส่ชุดเสื้อผ้าเนาะ อ้าวฝั่งนู้นเริ่มลงแล้วนะครับ แต่เพื่อนยังไม่ลง น่าจะอร่อยที่สุด
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในวันนี้นะครับ อ่าโปรมอนนะครับ วันนี้เป็นเชฟโปรมอนนะครับ อันนี้กลุ่มไหนครับ
สามครับ
กลุ่มสามเนาะ มีชื่อกลุ่มตัวเองยัง
มีครับ
อันนี้ก็ผัดมาม่าเนาะหลังจากลวกเส้นไปแล้วนะครับ เราได้เส้นที่ลวกไปแล้วนะครับ เราก็จะมา คั่ว กลิ่นตอนนี้หอมมากนะครับ เป็นการเจียวกระเทียมนะครับ หลังจากนี้ใส่กระเทียมแล้วใส่อะไรต่อโปรมอนครับ เชฟกระทะเหล็ก
เส้นลงเลยครับผม
เอาเส้นลงเลย เราไปปรุงทีหลังผงมาม่าเราใส่ไหม อ่าเทียมนะครับฝั่งนู้นนะครับ เป็นเครื่องปรุงนะครับ เป็นอูมามิ เป็นผง
เออว่าลืมไม่มีไข่
อ๋อมีดิ
ได้ละ ไข่เหลืออยู่
ก็ผัดลงไปเลย จะจะพักไว้ทำไมทำไมไม่ใส่เลยอะ
เอามาสักเอามาสัก
ไข่เหรอ อ๋อ รอไข่นะครับ
ฮะ บอบอบอ
เราก็จะจวดนะครับ จะใส่ไข่เนาะ
เอาเลยเอาเลยตอกเลยนก
ตอกเลยตอกเลย
ตอกตอก อ่า ตอกตอกจวดคุลนคุลนเอาให้ไวพนม คุลนคุลนอ้าวจวด จัดไปนะครับ มาเมนูนี้นะครับโปรมอนนะครับ จากสกลนครเนาะ นะครับวันนี้เป็นเมนูผัดมาม่าใส่ไข่ ไม่ใช่สิ ผัดไข่ใส่มาม่า ไม่ใช่เอก ก็ถูกแล้วเนาะ ผัดมาม่าใส่ไข่อ้าวจริงอะไรล่ะ
อ๋ออ๋อชอบคงงงเลย
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าเสียงรวมนะครับ นะ แต่จริงๆคือเชิญธงเชิญธงนะครับ เชิญธงลงผัดไข่เรียบร้อยนะครับ เออปรุงเลยแล้วปรุงเลยนะ
เดี๋ยวก็ปรุงก่อนนบเดี๋ยวมันไหม้ก่อน
เออ มันเออ ไฟจริงๆมองมาถึงขั้นตอนเนี้ย เราจะทำไงให้มันไม่ไหม้ก็คือต้องใช้ไฟอ่อนนะครับ ช่วงนี้เติมเครื่องปรุงเนาะ นะครับวันนี้จะเป็นเมนูที่น่าจะอร่อยอร่อยที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับ
กับข้าวสิ้นเดือนครับ
ครับวันนี้ก็เริ่มคลุกผงมาม่าแล้วนะครับน้ำตาลอีกโอ้ทำไมพี่ไม่ปรุงก่อนล่ะมันไม่หวานเจี๊ยบเลยจาน นะครับ เออคลุกโคลนคลุโรนนั่นละเก่งเออ
ให้เอา แบ่งผัดกะเพราไปส่งให้ครูหน่อย
เอาฝากเป็นกำลังใจให้อ่ากลุ่มไหนนะ
กลุ่มสามครับผม
กลุ่มสามเนาะโปรมอนนะครับเป็นเชฟวันนี้นะครับ ผัดมาม่านะครับผม ชุบ